Everybody fucking jump!
โอเคนะครับ สวัสดี ก็เดี๋ยวในคลิปนี้นะ <coughs> ผมจะมา ทำอะไรอ่ะ ขัดกระโปรงลูกสูบให้ดูแล้วกันนะ เพราะว่ารถที่เป็นรถลูกใหญ่ๆเนี่ย ถ้าเราไปคว้านนะครับ ไปคว้านเสร็จแล้วปุ๊บเนี่ย ก็เกิดกรณีที่เขาคว้านมาแน่นนะครับ แน่นเนี่ยไม่ได้หมายความว่าแน่นจนว่าลูกมันติดนะ ไม่ใช่ว่าแน่นจนว่าลูกมันขยับไม่ได้ไม่ใช่นะ ก็คือแน่นในที่นี้ก็คือแน่นคือมันออกจากฝืดๆหน่อยอ่ะคือฟ้าไอการฟ้านแบบนี้ก็คือฟ้านแบบคือเราต้องมา run-in อ่ะนะครับ แล้วก็ถ้าเป็นลูกเล็กๆเนี่ยมันก็ไม่ค่อยจะมีปัญหาอะไรหรอก ถ้าเป็นรถเดิมๆอ่ะแต่ถ้าเป็นรถที่ลูก59ลูก56 57ลูก60 63นะครับ อย่างลูกเนี้ยเป็นลูก67นะครับ เป็นของโซนิกลูก67นะครับ ก็ฟ้านมาแน่นนะ เดี๋ยวผมจะจัดการโดยวิธีการที่นะ เราจะขัดกระโปรงลูกสูบกัน ก็โดยการใช้กระดาษทรายนะกระดาษทรายเบอร์320นะ ก็จุ่มน้ำมันแล้วก็ขัด ถามว่าแล้วช่างเนี่ยเขา เคลือบกระโปรงลูกสูบมาให้แล้วเนี่ยทำไมเราต้องไปขัดอีกนะ ขัดไปเลยครับ กันเอาไว้นะกันไว้ดีกว่าแก้เพราะว่าบางทีอ่ะ เราจะไปเชื่อใจลูกค้าทั้งหมดก็ไม่ได้นะเพราะว่าความรับผิดชอบงานเนี่ยมันอยู่ที่เรานะครับ ถ้าเราไปเชื่อใจลูกค้าหมดเต็มร้อยเนี่ยนะถ้าเขาเกิดเสี้ยนก็นึกอยากจะบิดเขาอยากจะแช่เขาเด้งขึ้นมาเนี่ยมันจะเกิดปัญหาเอานะครับเพราะว่างานทุกตัวเนี่ย นะครับที่ออกไปเนี่ย คือเราก็ต้อง save ตัวเองด้วยไม่ใช่ save แต่ ลูกค้านะคือเราต้อง save ตัวเองด้วยเพราะว่าทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยนะครับ มันอยู่ที่ความรับผิดชอบของเรา นะครับ ถ้ารถเขาขับไปมา 3-4 เดือนแล้วพังมันก็ไม่เป็นไรนะฮะลูกติดมันก็ไม่เป็นไรเพราะมันพ้นความรับผิดชอบไปแล้วไม่ใช่ว่าที่ผมพูดนี่ ไม่ใช่ว่าผมไม่มีความรับผิดชอบไม่ใช่ว่าอะไรนะแต่ว่าบางทีเนี่ยเราจะไปเชื่อใจลูกค้าทั้งหมดเนี่ยมันก็ไม่ได้จริงๆ นะครับขัดก็พยายามขัดนะขัดเฉียงจับลูกสูบแบบนี้นะเสร็จแล้วเราก็พยายามขัดแนวเฉียงแบบนี้ นะครับแนวเฉียงพอขัดจนแบบพอเริ่มจะได้แล้วเราก็สลับกลับมานะเฉียงอีกด้านหนึ่งเป็นลูกกากบาทนะครับ ถ้าถามว่านะถ้าขัดแบบเนี้ย ช่างแล้วมันไม่หลวมเหรอควันไม่ออกเหรอ มันไม่เกี่ยวควันไม่ออกนะ คือไอการที่เราขัดแบบเนี้ยควันนะเราต้องทำความเข้าใจอย่างหนึ่งคือควันเนี่ยมันไม่ได้ออกเพราะว่าลูกสูบมันหลวมนะ แต่ ไอที่เราเข้าใจกันอะหลายๆคนอาจจะเข้าใจผิด ที่ควันมันออกเนี่ยมันไม่ได้ออกเพราะว่าลูกสูบหลวมนะครับ มันออกเพราะว่าแหวนมันหลวมนะครับ เดี๋ยวคลิปต่อไปผมจะทำคลิปไอ้ ร่องแหวนนะ คือร่องแหวนเนี่ยเดี๋ยวผมจะ ปาดร่องแหวนให้ดูนะ เนี่ยได้แล้วนะอยู่ประมาณนี้ นะครับเราก็ทำทั้งสองฝั่งเลย นะครับเราก็ขัดทั้งสองฝั่งเลย ถ้าถามว่าขัดแบบเนี้ยมันมีโอกาสที่กระโปรงลูกสูบมันจะหลวมเกินไปมันทำให้ลูกสูบดังไหม ถ้าเราขัดเยอะเกินไปมันก็ดังนะ ขัดเยอะก็ไม่ได้นะ ถ้าไม่ขัดเลยก็ไม่ได้นะ ลูกสูบติดนะครับ เพราะว่ามันแน่นเกิน นะครับ เดี๋ยวคลิปต่อไปเดี๋ยวผมจะ อัดคลิปทำคลิปไอ้นี่ลงไปนะเกี่ยวกับร่องแหวนควรมีความห่างเท่าไหร่นะแล้ววิธีแก้ยังไง นะครับ ขัดไปเรื่อยเรื่อยเรื่อยเลย นะ ขัดไปก็ต้องดูด้วยนะ อย่าให้มันกินลึกเกินไปพอกินลึกเกินไปเสร็จปุ๊บก็ เดี๋ยวลูกสูบมันจะมีปัญหาอีกนะฮะเวลาสตาร์ทเดินเบาไปมันจะมีเสียงดังก๊อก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 ครับ ไม่ใช่ไก่จิกนะ นะฮะเสียงลูกสูบนะครับ น่าจะได้นะเบอร์320แล้วก็ลองดู ลองล้างดู นะครับแล้วก็ไปเอาเสื้อสูบมา เดี๋ยวไปเอาเสื้อสูบก่อน เนี่ย เสร็จแล้วปุ๊บเราก็ลองแหย่ดู ได้แล้ว นะครับมันไม่แน่นเกิน นะครับเพราะว่าถ้าแน่นเกินเนี่ย โอกาสที่ลูกสูบมันจะติดเนี่ย มีเยอะเลยนะครับ บางทีไม่ต้องอะไรเนี่ยแค่เร่งๆเร่งๆนะครับอัดดูสักเกียร์สองเกียร์เนี่ยติดป๊อกเลยนะครับล้อล็อกเลย นะครับอันนี้ต้องเป็นการ save ด้วย save ตัวเอง save ลูกค้านะครับ save ตัวเอง save เงินตัวเอง save หน้าที่ของช่างที่ช่างต้องรับผิดชอบนะครับอะไรที่เรา save ได้ก็ต้อง save นะครับ นะครับ เดี๋ยวติดตามดูในคลิปต่อไปนะคลิปนี้ถ้าใครสงสัยอะไรคอมเมนต์มาเลยนะฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยผมไม่ได้ต้องการอะไรมากมายต้องการแค่นั้นเองนะครับกดไลค์กดแชร์นะฮะก็เท่ากับว่าเป็นการสนับสนุนไปแล้วนะ อันนี้ก็ไปละนะ เพียงเท่านี้พอ เกร็ดเล็กๆน้อยๆ เอามาขอดเกร็ดให้ดูกันไปแล้วครับ
Everybody fucking jump!